เราจะมาลองเป็นโจรกันดูครับทุกคนนะฮะว่าการที่จะแฮกการที่จะโกงการที่จะหลอกนะครับให้กับใครก็แล้วแต่โอนเงินมาให้เราเนี่ยมันมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับผมน้องๆจะได้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์จะได้รู้วิธีการป้องกันนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกลโกงและวิธีการในการโกงกันแล้วโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าในเพจวันนี้เท่านั้นในเวลานาทีทอง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นคุณยินดีรับสิทธิ์นี้รับรางวัลหรือไม่ครับเอายังไงล่ะครับน้อง
อ่านเร็วมาก
น้องอยากจะได้รางวัลไหมล่ะครับโอ้ยมันเหมือนมันทออย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้นะเด้อสู่เด้ออย่ามาค้าตะเบิงยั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 งอีกยังบอกกดอีกโอ้ยกดทำไมอ่ะกด อ่ะโอเคครับทุกคนนะสวัสดีครับทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GAZ X ทู ครับทุกคนนะวันนี้ครับทุกคนนะหลังจากที่พวกเรานะครับเป็นแก๊งล่าโจรเราทำคดีมาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สามสิบสี่ ซี พี แล้วนะเราทำคลิปมาเยอะมากแล้วก็ช่วยคนมาเยอะมากๆนะครับแต่เรายังไม่เคยเป็นโจรเลยครับทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนนะเราก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียกันขึ้นมาเราจะมาลองเป็นโจรกันดูครับทุกคนนะฮะว่าการที่จะแฮกการที่จะโกงการที่จะหลอกนะครับให้กับใครก็แล้วแต่โอนเงินมาให้เราเนี่ยมันมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับผมน้องๆจะได้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์จะได้รู้วิธีการป้องกันนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกลโกงและวิธีการในการโกงกันแล้วทุกคนนะแผนมีอยู่ว่ายังไงครับทุกคนนะนี่เลยก็คือเดี๋ยวจะให้พี่เสือนะครับทุกคนนะทำเพจปลอมขึ้นมาซึ่งนี่เลยเรามีเพจอยู่แล้วน้องๆทุกคนนะฮะซึ่งเพจนะครับมีคนติดตามทั้งหมดเท่าไหร่วะ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เพจนี้แหละในการสร้างเพจปลอมขึ้นมาแล้วก็ทำการซื้อขาย ไอ ดี เกม FreeFire แล้วก็หลอกให้น้องๆเนี่ยเข้ามาซื้อ <laughs> งานนี้พี่กัดน่าจะรวยนะน้องๆนะแต่ว่าเรานะครับผมก็จะไม่โกงนะครับใครก็แล้วแต่ที่ถูกเราโกงนะฮะกี่บาทเราจ่ายคืนสองเท่าเออยังไงล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีใครที่ถูกเราโกงบ้างนะเพื่อนๆนะสมมุติถ้าเกิดว่าโดนโกงหนึ่งร้อยเราจ่ายคืนเท่าไหร่
สองร้อยไปเลยครับผม
เออ ใครจะเป็นผู้โชคร้ายหรือจะเป็นผู้โชคดีกันแน่เดี๋ยวเรารอติดตามกันนะทุกคนนะแต่เดี๋ยวเราจะมาบอกแผนการกันก่อนนี่เลยพี่เสือนะครับทุกคนนะก็จะเป็นคนสร้าง Facebook ปลอมขึ้นมาแล้วก็ทำเพจขึ้นมาด้วยเพจของเราเนี่ยจะมีคนติดตามอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน คนซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการเอา Facebook ของทุกคนตรงนี้ทีมงาน GAZ X ทู ของเราเนี่ยไปโพสต์ในกลุ่ม FreeFire โพสต์ในกลุ่มซื้อขาย ไอ ดี เกมแล้วก็จะเป็น ไอ ดี ปักธงนะทุกคนนะราคาก็หลักร้อย ไอ ดี ปักธงหลักร้อยของแน่นของตึงใครอยากได้ number one number ตึง number god ก็ทักมาหาพี่แก๊สได้นะ อ่ะทุกคนครับก็แผนเราจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะเราจะใช้เวลาในการเตรียมข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการทำเพจไม่ว่าจะเป็นการทำ Facebook ปลอมไม่ว่าจะเป็นการหา ไอ ดี เพื่อที่จะมาหลอกขายแล้วก็รวมถึงการเอา ไอ ดี ที่เราโพสต์ขายในเพจที่เราปลอมขึ้นมานะทุกคนนะเอาไปทำการแชร์ในกลุ่มซื้อขาย ไอ ดี เกม FreeFire ต่างๆนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะมีคนนะครับทักมาซื้อ ไอ ดี กับเราเยอะขนาดไหนครับทุกคนครับพร้อมไหมครับผมทีมงาน
พร้อมคร
เอั
บ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปลองเป็นโจรกัน let's go เดี๋ยววันเนี้ย พวกเราอ่ะ จะมาโกงเงิน ไอ ดี FreeFire ไอ้ใครที่มันจะถูกพวกเราโกงเงิน <laughs> เดี๋ยวเรามารอดูกันเลย <laughs> พร้อมไหมเพื่อนๆพร้อมไหมเพื่อนๆโจรทั้งหลาย <laughs> ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลย ฮะฮะ ไอ้เหี้ยโอ้โหนี่มันคนโอ้โหทีมงานคนไหนคิดครับเนี่ยมาเปิดแบบนี้เหนื่อยนะน้องๆครับโอ้โหอย่าลืมกดแชร์ให้พี่ด้วยนะกับการเปิดคลิปที่แบบเหนื่อยขนาดนี้เฮ้ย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  โอเคครับน้องๆฮะสวัสดีทุกคนครับผมฮะต้อนรับเข้าสู่ช่อง GAZ X ทู อีกรอบนึงทุกคนครับวันนี้ครับทุกคนนะอย่างที่ได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปแล้ววันนี้เดี๋ยวพี่แก๊สกับทีมงานทุกคนไว้น้องๆกำลังจะมาเป็นโจรครับน้องๆครับเพราะว่าเราช่วยเหลือคนมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็คือคลี่คลายคดีหลายคดีก็ได้เยอะมากนะฮะเคยมากสุดล่าสุดนี่เพิ่งช่วยคนเอาเงินคืนได้เป็นแสนเลยนะเออแต่วันนี้อยากจะลองมาเป็นโจรดูบ้างว่าการเป็นโจรนะครับมันจะรวยจริงหรือเปล่า ไหนมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะทุกคนนะตอนนี้ที่หน้าจอพี่แกตอนนี้นะครับเราก็คือสร้างเพจไว้เรียบร้อยแล้วด้วยทีมงานพี่กันนะครับผมทำกราฟิกอย่างสวยงามแล้วก็เหมือนจริงมากๆนี่เลยชื่อเพจว่าไอ้หน้าขาวรันวงการนะครับน้องๆครับแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี รับกลาง FreeFire ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ด้านล่างนะครับก็จะมีเนี่ย ไอ ดี ที่เราไปโพสต์เอาไว้ซึ่งเป็นรหัสปักธงแล้วก็บอกเลยว่าแบบมันไม่มีความ make sense อะไรเลยอะคือมันไม่มีทางที่มันจะขายได้คือ ไอ ดี แต่ละ ไอ ดี ก็คือแบบมันไม่มีทางที่จะขายราคานี้ได้เลยอะคือเราอยากจะลองดูว่าถ้ามันเป็น ไอ ดี ที่มันไม่มีทางที่คนขายจะเอามาขายได้แล้วขายเนี่ยขาดทุนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะมีน้องๆเนี่ยที่หลงกลเข้ามาซื้อแล้วยอมโอนเงินจ่ายให้เราหรือเปล่าคือขนาดมันไม่เหมือนอะมันไม่น่าเชื่อถืออะไรเลยอะถ้ามันโอนเนี่ยแสดงว่าโอ้โหมันน่ากลัวนะเออเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีให้เราเห็นเลยว่าคือคนโกงมันโกงได้เพราะอะไรครับคือเราเนี่ยได้ข้อความไปหาน้องๆแต่ละคนว่าเดี๋ยวเราจะมีการขายทีเดียวคือวันนี้เนี่ยจะเปิดร้านขายตอน สิบแป ปดจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือหกโมงเย็นวันนี้นะครับแล้วก็มารอตอบแชทด้วยนะเพราะว่าราคาเนี่ยเป็นราคาพิเศษลูกค้าในเพจเท่านั้นแล้วก็เป็นนาทีทองด้วยเออเป็นนาทีทองนาทีถูกเป็นโปรโมชั่นพิเศษใครอยากได้ต้องรีบมาซื้อนะครับทุกคนครับอย่าพลาดนะครับมาให้ตรงเวลานะครับทีมงานจะขายให้คนที่เร็วที่สุดและอยู่ในเวลานาทีทองเท่านั้นเหลือแค่ห้า ไอ ดี นะจำนวนจำกัดรีบหน่อยเดี๋ยวหมดสิมาเลยมาเลยอ่ะใครดีวะใครดีวะอันทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก ไอ ดี แรกนะครับทุกคนนะข้างบนเลยนะฮะนี่เลยสนใจครับรหัสหนึ่งร้อยสี่สิบสนใจเหรอครับน้องได้เลยสวัสดีครับเนี่ยคุณเป็นผู้โชคดีเลยจากการสุ่มแจกรางวัล ไอ ดี จากทั้งหมดห้ารางวัลเป็นราคาพิเศษ
ชิคเนลโยสวัสดับบุ้มวิมปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยมาแล้วสำหรับเพจ GAZ X2 น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊สทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุยเจอกันได้ที่เพจ GAZ X2 ทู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 แล้วเจอกันนะครับ เฮ้ยทุกคน พี่แก๊สมีข่าวดีมาแจ้ง ตอนนี้ที่เพจ GAZ X ทู และแก๊ง X ทู ของเรา เราเปิดจองออเดอร์เสื้อแก๊ง X ทู นำโดยพี่บิ๊กกิ X ทู อูจุน X ทู GUTUX2 และพี่แก๊ซ X ทู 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 รีบจองก่อนหมดสิทธิ์นะจ๊ะ ตอนนี้จำนวนจำกัดเรามีจำนวนไม่มาก ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน อย่าพลาดนะครับ มาเป็นแก๊ง มาเป็นก๊วน มาเป็นทีม X ทู กับเรา แล้วเจอกันนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดช่องทางเดียวที่เพจ GAZ X ทู
โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าในเพจวันนี้เท่านั้นในเวลานาทีทอง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น คุณยินดีรับสิทธิ์นี้รับรางวัลหรือไม่ครับเอายังไงล่ะครับน้องน้องอยากจะได้รางวัลไหมล่ะครับ
อ่านเร็วมาก อ่านเร็วมาก
อ่านแล้ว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 น่าจะอยากได้จัดดูดิดูข้อความเดี๋ยวเดี๋ยว
รับ รับ พร้อมโอนพร้อมโอน
รับใช่ไหมครับพร้อมโอนไหมครับอย่าให้ใครมันมาโกงน้องๆได้แบบนี้นะน้องๆดูวิธีการนะครับคือพี่ทำตรงนี้ทำเพื่อให้เป็นตัวอย่างนะคือทำเพื่อที่จะให้เป็นมุมอีกมุมหนึ่งว่าคนโกงวิธีการในการโกงเนี่ยมันทำยังไงนะครับน้องๆครับเพราะฉะนั้นแล้วดูไว้เป็นบทเรียนจะได้ไม่ถูกหลอกนะทุกคนนะพร้อมโอนครับเอาเอาเลขมาดิเอาเลขมาดิเลขอะไรวะบอกเลขมา
พร้อมครับ
wallet ยอดโอนอันนี้นี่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  นี่เลยนี่เลยนี่เลยอันนี้เลยอันนี้เลย อ่า confirm ไอ ดี ที่ต้องการซื้อที่คุณได้รับสิทธิ์เป็น ไอ ดี นี้นะครับเร็วๆนะครับโอนแล้วแจ้งด้วยนะครับไม่งั้นตัดสิทธิ์นะครับให้เวลาแค่สามสิบวิเท่านั้นชื่ออะไรครับมันถามชื่อได้ป่ะ
ไม่เอาผมจะไปดื่มแล้ว สองนาที สามสิบวิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันโอนมามันโอนมา
เฮ้ยมันโอนจริงปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกินมากโอนมายังเข้ามายังเข้ามายังดูดิ
เออมันโอนจริงพี่มันโอนจริง
โอนเข้าแล้วเข้าแล้ว
มันโอนจริง
โทษโทษโทษ
ไอ้เหี้ยโอนง่ายจังวะโอ้โหมันโอนง่ายจังอ่ะกูปวดหัวกับเด็กน้อยพวกนี้โอ้ยมันคือซื้อบื้อนะนี่ครับทุกคนนะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทอ่ะยัดแค่เอาเลยเอาเลยกูเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งกูส่งคามวย
ข่าวมือ
ส่งคามวยให้มัน
ไอ้เหี้ยข่าวมือไปก่อน
ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนที่มา
ลาก่อน
บริจาค
บริจาคเงินสมทบทุนทำทุนเสียบหนัวแล้วคามุยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคามุยคามุยเอ้าทำไมเงียบวะขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนแล้วเขาเงียบเลยวะไม่ตอบเลยวะฮัลโหลเอ้าพี่อะไรอ่ะ
ครับหยอก
รู้จักนินจาคาถาหายตัวไหมครับ
ก็พอรู้บ้างครับ
ก็พอรู้บ้างครับด้วย
ไม่คือมันจะไม่ทุกข์ไม่ร้อนเลยเหรอ
ไม่ถูกเลยมันอาจจะ
มึงทุกข์แค่เนี้ย
เออนะแล้วยังไงเราบล็อกเหรอวะอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มันยังไม่รู้ตัวเดี๋ยวเราเอาอีกส่งไปอีกเราส่งไปอีกเราส่งไปอีก
วาง
สงสัยแม่ง
ถ้างั้น
ยังไม่รู้ตัว
ถ้างั้นออกเรือเลย
ถ้าเอาทุกอย่างไปไว้ที่นั่นหมดวันพีชน่ะมีอยู่จริงแล้วหากอยากได้ก็มาตามเอาเด้อเอาเลยนะบายเจอกันที่ New World มาเอาเก่าลูฟี่นะร้องไห้ยังวะน้องร้องไห้ยังวะไอ้เหี้ยต้องสารวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันบอกว่าไม่เป็นไรครับมีเบอร์วออยู่เดี๋ยวผมติดต่อเฮ้ยติดต่อพี่แก๊ส
เดี๋ยวติดต่อพี่แก๊ส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาติดต่อพี่แก๊สด้วยวะ ไอ้สมมติกูกระดังที่ใช้ได้เหรอเนี่ยกลัวจึงไอ้ควายตายภาษาโดนแน่มึงเดี๋ยวผมติดต่อพี่แก๊สเย็ดเคไม่ติดต่อพี่แก๊สด้วยว่ะเย็ดเคมีป่ะมีป่ะมีเด้งขึ้นมาในเพจมาดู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 
รออยู่รออยู่รออยู่
ดูเออเขาจับโจรระดับเก่งกว่ามึงมากแล้วเนี่ย เฮ้ยน้องๆก็แบบพี่แกก็ตึงสุดอะครับน้องๆเฮ้ยใครๆก็แบบนึกถึงพี่แก๊สนะครับน้องๆ
มันไม่น่าเกิดมาเลยวะ
เชี่ยแต่สายแต่สายด้วยว่า
กำลังโมโหอยู่หรือเปล่า
กำลังโมโห
กำลังพิมพ์ด่าอะไรเงี้ยแต่คนโหนะ
เออ รับหน่อยรับหน่อย
ไม่มันเอาเบอร์แม่มาให้หรือเปล่า
เออฮัลโหลครับฮัลโหลทำไมวางสายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เสียงเราเรา
ไม่ผมว่าไม่ใช่เบอร์มันแน่เลยมันเอาเบอร์มันเอาเบอร์คนอื่น
คือเราต้องเฉลยอ่ะเอาเบอร์มาอยากได้เงินคืนเอาเบอร์โทรมาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอ้น้องนี่ถูกโกงหรือเปล่า
อะไรครับ
ไอ้น้องนี่ถูกโกงหรือเปล่า
ไม่ครับ
อยากได้เงินคืนไหม
อยากได้เงินหัวทำไมหัวเราะทำไม
ไม่มีอะไรครับทำไมเสียงพี่มันแปลกๆนะครับ
เพลงอะไรเป็นอะไรของมึง
เขาแล้วจะทำไมอ่ะเฮ้ยเอาคืนเงินมาดิ
ร้องเพลงให้ฟังก่อนเดี๋ยวคืนให้
กูร้องเพลงอะไร
เต่างอยกับลุงพลน่ะร้องจบเดี๋ยวโอนคืนให้ร้อยห้าสิบเลยแถมด้วย
โอ้โห
อยากได้คืนไหมร้องจบโอนให้เลย
โอนโอนโอนมาเลยครับโอนมาเลย
โอ้ไม่ไม่ไม่ครับไม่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 โอนโอนไม่ได้ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน
ต้องต้องร้องก่อนเหรอครับ
โอ้ให้ให้สองร้อยสี่สิบเลย
โอเคโอเคครับต้องต้องทำอะไรนะครับต้องทำอะไรนะครับ
ร้องเพลงอย่างเดียวเอาเอาเพลงที่มันเพราะที่สุดอ่ะ
เอาเพลงที่มันเพราะที่สุดด้วยเอาเงินนะครับหาก่อน
จะเอาคืนไม่เงินอ่ะ
ปีอยากเป็นสไปเดอร์แมน เป็นคนโก เป็นไอ้ดูบ้านโก จะเป็น
อะไรอ่ะ
ตึงตึงตึง พี่อยากเป็นคนธรรมดา
มีดนตรีด้วย
ที่ว่านาเด็กที่โด ขายขาย โอ้ยเดี๋ยวโตไปบอกปากดู
ไอเด็กนี่มันได้อยู่
อย่าอย่าไปบอกพี่แก๊สนะผมกลัวแล้วเดี๋ยวโอนเงินคืน
โอเคครับโอเคครับ
ขออีกซิงเกิลได้ไหม ขออีกหนึ่งเพลงซิงเกิลเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้สองเท่าเลย
โอ้ยโอ้ยสองเท่าด้วยจัดเพลงมา
วันนี้
เออ
เลยครับเอาเพลงมาเลยเอา
สองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบ
เอาให้สองร้อยแปดสิบเลยเอาไหมเอาเอาอีกหนึ่งซิงเกิลครับ
เอาเพลงอะไร อีกหนึ่งซิงเกิลเหรอครับ
ร้องเพลงเต่างอยกับลุงพลเป็นไหมครับ
เต่างอยกับลุงพลใช่ไหมครับ
ตอนนี้รางวัลน้องอยู่ที่สองร้อยแล้ว เดี๋ยวโอนเพิ่มให้ถ้าร้องเพราะเพิ่มให้อีกเป็นสองร้อยแปดสิบเลยนะ
โอเคครับพอแน่นอนครับ เช้าต้องวันละคนอ้าว เตางอยเตางอยเตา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  ทีละทีละเด้อไปเจอ สนุกเขาเลย
คุณผ่านเข้ารอบแล้วนะคุณจะได้รับเงินได้รับเงินรางวัลสองร้อยแปดสิบบาทนะ
โอเคครับ
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ฮะ
น้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
เจมี่ครับ
อ๋อเจมี่เหรอครับน้องเจมี่พี่แก๊ปนะครับ
อ้าว
พี่แก๊ป <laughs> อันนี้พี่แก๊ปกวนเฉยๆนะเดี๋ยวพี่แก๊ปโอนเงินคืนให้นะครับอันนี้คือพี่แก๊ปโทรมาแกล้งคนแล้วก็อันนี้คือพี่แก๊ปหลอกปลอมเป็นโจรแล้วก็มาหลอกเอาเงินคนดูครับ
โอ้โห พี่แก๊ส
เฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวเจมี่เดี๋ยวพี่ก็จะโอนเงินให้สองเท่าเลยนะจากที่เจมี่โอนมาก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเดี๋ยวพี่ก็โอนให้สองร้อยแปดสิบนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับน้องเจมี่เป็นไงบ้างน้องเจมี่ตกใจไหมแล้วก็กลัวไหมตอนแรกทำไมถึงไม่คิดว่าเขาจะโกงอะทำไมถึงยอมโอนให้ง่ายจัง
เออผมก็คิดว่าวันเพื่อนผมก็บอกว่าไอ้นี่อ่ะเพื่อนผมก็ซื้อกันเยอะบอกว่าบอกว่าซื้อเครดิตด้วยอะไรเงี้ยผมก็เชื่อว่า
อ๋อแล้วก็ซื้อเหรอแล้วทำไมถึงคิดว่าเขาจะขายให้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทอะไอดีมันแพงมากเลยนะหรือหรือว่ามันเป็นเงินน้อยๆเราก็เลยไม่ค่อยสนใจด้วยว่ะพี่ก็ดูเหมือนเราไม่ค่อยไม่ค่อยเครียดมากอะเนาะเออเหมือนน้องเขาแบบไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่กับเงินจำนวนนี้อะไรเงี้ยครับน้องจะมีต้องระวังนะครับเวลาโอนเงินเวลาซื้อขายไอดีเกมอะคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นจำนวนเงินน้อยๆอะฮะแต่ว่าหลายๆคนรวมๆกันอะโจรมันก็รวยนะแล้วมันก็จะทำให้โจรอะมันติดเป็นนิสัยแล้วมันก็จะโกงแบบเนี้ยไปเรื่อยๆด้วยครับน้องเจมี่
ต่อไป
โอนใจพร้อมจบครับนะเซิร์ฟเวอร์ไทยอินโดมาเอาคนนี้เอาลองคนลองคนลองคนนี้อันนี้เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยบาทสองร้อยบาทดีขาวสะอาดมาเลยรับครับ confirm รางวัลที่ได้พิเศษเป็นบัวนี้นะครับไม่ทราบว่าได้เพจมาจากไหนครับโอ้แสดงว่าพี่แม่งมีผลมากว่ะเวลาแชร์เด็กมันเชื่อเนาะมาจากคนขายแลไปทั่วๆครับเอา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 แชร์ไปทั่วๆเอออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้พร้อมรับสิทธิ์และโอนเงินเลยไหมครับมาเลยพร้อมรับสิทธิ์และโอนเงินไหมครับเซิร์ฟเวอร์ไทยครับพร้อมกลางไหมครับเฮียกลางอะไรวะไอ้เฮียอ่า
เพจเพจเพจเราไม่กลาง
เป็นช่วงนาทีทองครับตอนนี้เหลือแค่หนึ่งรางวัลเท่านั้นถ้ารับสิทธิ์ต้องโอนเลยครับถ้าไม่รับจะถือว่าเป็นการตัดสิทธิ์ไปเคสอื่นนะครับเฮ้ยเอาหน่อยสิครับเอาหน่อยงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนใจไปเคสอื่นนะอดได้นะปักธงอ่ะยอดโอนสองร้อยบาทนะครับเลขมาถ้าพี่โกงผมล่ะไม่โกงแน่นอนครับรับประกันเราเพจติดตาม หนึ่งหมื่นสี่พัน เสียชื่อครับเงินแค่นี้ไม่คุ้มทำมาหากินสุจริตครับเครดิตหน่อยครับ
หายไปแล้วสี่
หน้าเพจติดตาม หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับขายไปแล้ว สี่ ไอ ดี ตอนนี้เหลือรางวัลเดียวครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษช่วงเปิดเพจใหม่ครับผมสรุปพร้อมจบเลยไหมครับเบอร์ wallet ชื่ออะไรนะโอนแล้วส่งสลิปด้วยนะครับขอเช็คเครดิตติดเครดิตก่อน
ก็นั่นไงครับผู้ติดตามเพจเลยครับเพจ
ผู้ติดตามเพจเลยครับเครดิตเครดิตก็หาเองได้ดีกว่ามึงมัวซั่วไปหา
แสแสดงว่าไอ้นี่มันไม่เชื่อ
ไปหาเซฟก็ได้นี่เครดิตเยอะแยะมากมายใช่ป่ะเอาบัตรประชาชนไหมล่ะกูมีด้วยบัตรประชาชนนะเดี๋ยวส่งให้เอาเลยเดี๋ยวกูส่งของบักหาโจรคนนั้นให้เลยบักหาคนร้ายที่มันโกงไอ้พิรพัฒน์ที่มันอยู่ยะลาที่มันโกงไอดีแค่นั้นน้อยอ่ะเดี๋ยวส่งของไอ้แค่นั้นให้เลยแล้วคนอื่นที่ได้ล่ะครับส่งให้ดูหน่อย
บอกมันว่าทางเพจเราไม่เรื่องมากเราถ้างั้นถ้าไม่เอาเราจะตัดสิทธิ์เลย
เออเออเออเดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราส่งประชาชนให้ส่งประชาชน
เราต้องเราเราต้องแบบให้มัน มันไม่ได้สู้ด้วย
ส่งประชาชนให้ส่งประชาชนเรียกโจรนั่นให้เดี๋ยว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 ส่งประชาชนให้นะครับจะได้สบายใจพร้อมจบเลยไหมครับถ้าไม่เอาจะไปผู้โชคดีคนต่อไปมันยากว่ะไอ้เหี้ยนี่ยากว่ะไม่เหมือนคนเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ยังเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่ได้ง่ายเลยอ่ะ
เอา
เอ้ยนี่มันไม่ใช่เด็กน้อยนะ
ไม่พอพอเข้าเป็นหลักสองแล้วมันจะ
ใช่ใช่เพจดังก็เกลียนได้ครับไอ้เหี้ยมันเรื่องเยอะว่ะไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยมึงอย่าเรื่องเยอะดิวะมึงอย่ามารู้ดีได้ไหม
ถูกใจกันไปเลย
ใจไปเลยอ่ะอันนี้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 โอเคนะอันนี้โอเคนะอันนี้เป็นงานนะไม่เกี่ยวกับบัตรครับเพจจะดังก็เกลียนได้ครับมันไม่เกี่ยวกับคนติดตามหมื่นสี่ไม่เกี่ยว
อันนี้เป็นงาน เรื่องของมึง
สรุปจะเอาไม่เอางั้นไปแล้วนะเอาไหมไม่เอาไปแล้วนะ
เนี่ยพร้อมจบพร้อมจบพี่พร้อมจบ
เอานี่นี่พร้อมจบนี่นี่พร้อมจบเออไอดีไหนครับที่สนใจซื้อนี่เลือกมาได้เลยครับผมคุณได้รับสิทธิ์เออพิเศษหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์ครับในช่วงนาทีทองนี้รางวัลราคาโปรโมชั่นเอาเอาสองร้อยยี่สิบว่ะเอาสองร้อยยี่สิบว่ะเพื่อนๆตัวแรงตัวท็อปเลยนะเฟิร์มครับขอเบอร์ติดต่อด้วยครับผมขออนุญาตโทรคุยเพื่อ confirm ครับอยากให้ชัวร์แล้วก็สบายใจทางเพจเราด้วยครับนี่ กลัวจะผิด ไอ ดี ไอ้เหี้ยนี่ยากเลยว่ะไอ้เหี้ยนี่แม่งแบบดังให้เขาปั่นให้หรือเปล่าเพจอ่ะโอ้โหแม่งมันฉลาดนะ
เป็นงานนะ
เอาไปเถอะไม่ต้องเอาเงินมึงอะ
ฉลาดนะฉลาดนะเห็นว่าอ๋อมันขายด้วยมันซื้อขายด้วย
อ๋อมันขายจะไปขาย
อ๋อมันจะรับ
เออมัน
ต่อ
ไปขาย
คงจะไปขายต่อเลยอ่ะเออเออมันเลยไม่กลางไงเอามามึงกลางไหมมามึงกลางมาอภิวัตมาเดี๋ยวเอาไอดีได้ครับกลางผมนะครับคนนี้ดังมากมาเลยไหนกลางคนนี้นะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังอยู่แคนดัง
จะขายต่อ
มาใช่
X2 นี่
ว่า
ยูทูบเบอร์ชื่อดังด้วยกำลังให้ดังเลยโอ้คนนี้ยากติดต่อครับ
เอาเอาคนปั่นง่ายๆดีกว่า
อันเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาคนมาง่ายคนมาง่ายเอาคนนี้คนนี้นะคนนี้นะ
อย่าเพิ่งเสียงใหญ่นะมันจะไม่กล้านะ
ที่ทำเสียงเล็กๆดิ
ซูม
โอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา
เออเออได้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 นั่นแหละ
มึงมาพูดเลยงั้นนะมึงมาพูดเลยเสีย
แบบ พี่ทำเสียงแบบเด็กหัวเกรียนอ่ะ
ไม่ไม่ทำเป็นซื้อขายปกติทำเป็นซื้อปกติน้องเอาอันนี้ใช่ไหมครับน้องเอาเสียเอาเสียงเสียเลยอ่าอ่าเป็นตัวนี้นะครับน้องครับราคาสองร้อยยี่สิบนะครับโอเคครับน้องอ่า confirm แล้วนะครับโอเคพี่จะได้ยืนยันจะได้ไม่พลาดกันจะได้ไม่ผิดตัวไม่ผิดไอดีพี่ได้เอาให้โอเคครับเดี๋ยวโอนพร้อมหมดเลยนะพร้อมจบเลยนะเดี๋ยวพี่ส่งเลขโอนให้นะครับโอเคโอเคโอเคคุยคุย
เอ้ยคุยเป็นงานด้วย
คุยไปรายการมาเลยแบบใช้เสียงจริงใช้เสียงจริงเลย น้องน้องไม่มีตังค์ส่งบังไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ฮัลโหลครับ
จากเพจนะครับ
ใช่น้องไม่ไม่มีตังค์ทรงบังไว้ก่อนไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อพี่จากเพจที่น้องทักมาติดต่อซื้อขายนะครับ
ครับ
ตอนตอนนี้พี่ขายไปสี่ ไอ ดี แล้วครับเหลือ ไอ ดี สุดท้ายแล้วพอดีพี่ทำเพจโปรโมทใหม่ครับก็เลยอยากแจกน้องๆครับ
เออเหลือเหลือดีเท่าไหร่ครับ
น้องน้องสนใจ ไอ ดี เท่าไหร่ครับเหลือเหลือสองสองศูนย์อ๋อใช่พอดีตัวเดียวกันเลยเหลือตัวสุดท้ายพอดีเลยครับ
ผมสวนอันนั้นอะ
อ๋อใช่ใช่เหลือตัวสุดท้ายพอดีน้องพร้อมจบไหมครับ
พร้อมจบครับ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโอนมาเลยครับเดี๋ยวพี่ส่ง
เอ
ไอ ดีให้ครับ
อพี่ครับเออเออพี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเมลให้ได้ไหมครับ
อ๋อได้ได้ทำให้ทุกอย่างครับ
ครับ
อ่าเลยโอนมาเลยเขาอยากเช็คดิสลิปไหมครับสลิปด้วยครับผมส่งมาเลยครับ เฮ้ยโอนแล้วว่ะ
เฮ้ย
โอนแล้วว่ะสองร้อยยี่สิบไอ้เหี้ยหน้าหน้าคนร้าย
ไอ้พี่ทำไมตังค์ไม่เข้าอ่ะ
เอาเหรอไม่เข้าเหรอ
เดี๋ยวลองพี่
มันไม่โอนหรือเปล่าไม่กดยืนยันหรือเปล่า
เออใช่มันยังไม่โอน
โอนยังครับกดโอนเงินยืนยันด้วยครับผม
อันนี้มันเหลี่ยมนะ
เออนี่มันเหลี่ยมเตือนนะเนี่ยไอ้คนนี้เนี่ย
ใช่ไหมครับ
ไปโกงใครอีกไอ้เหี้ยนี่แม่งโอ้โหเดี๋ยวเอาคนดังกว่านี้มากลางให้ครับว่าไงครับกลางไหมหรือจะไม่หรือจะไปหลอกคนอื่นก่อนนะโอ้
หมดแล้วครับ
โอ้ช้ำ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 
ปิดยอด
ขายไป แล้วครับ ปิดแล้วนะครับลีลาเกินครับเดี๋ยวไปดูหน้าเพจนะครับคนที่ได้ไป
เฮ้ยเออเข้าแล้วพี่
ครับยังเอามาแล้ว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 ทุกคนเดี๋ยวดูยังดูคลิปยังไงรายการรายการเพื่อนๆครับนี่นะทุกคนสองร้อยยี่สิบ
มันคือตั๋วง่ายจัง
เออมันหลอกง่ายจังเลยวะ
รวยเลยแล้วเนี่ย
เออขโมยขโมย ส่งพลังจิตไปแล้วนะเด็กๆเอาเงินไปซื้อขนมกินก่อนนะขอบใจมากขโมยอะไรครับน้องพี่แก๊สแบบเฮ้ยฟ้องพี่แก๊สว่ะมันจะฟ้องพี่แก๊สว่ะไอเด็กคนเนี้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมทุกคนต้องฟ้องพี่แก๊สหมดเลยเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยคือเวลาโดนโกงเวลาถูกโกงเนี่ยไม่ต้องแจ้งอะไรตำรวจ
แจ้งพี่แก๊ส
แจ้งพี่แก๊สโอ้โห เฮ้ยแสดงว่าพวกเรามันก็ได้เหมือนกันนะมันก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยนี่นี่นี่คืองงคืองงครับนี่สิบแปดจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับสรุปผมได้ไหมบักหาในทวงบักหาในทวงอยากได้เฮียงเอาไม่คุยเลยกูไม่คุยเลยกูโอนเลยมามึงโอนมาเลยมึงมึงรีบเหรอสมมติลองไม่คุยเลยนะลองไม่คุยเฮียอะไรอ่ะโอนมาเลยครับเอา ไอ ดี ไหนคุณได้รับหนึ่ง ไอ ดี ครับ
บาคาร่าเอ้ยพี่ไปปั่นบาคาร่ามา
อยากอยากให้เพจทัวร์ลงไหมเอาเบอร์มาดิทัวร์ไม่น่าพอขอเป็นสิบล้อเลยได้ไหมเกินเฮ้ยเกิน
ฮัลโหลครับ
มันมีเป๊ะเลยไหมเนี่ย
น้องโอนมาแล้วใช่ไหมครับ น้องโอนมาแล้วใช่ไหมจากเพจครับพอดีพี่จะให้น้องจริงครับแต่ว่าพี่แกล้งเฉยแต่ว่ามันเปลี่ยนรหัสยังไม่ได้ครับเดี๋ยวน้องโอนมาเพิ่มได้ไหมครับมันต้องเปลี่ยน พี่กำลังให้ร้านเปลี่ยนให้นี่ เอ้า แม่พี่ทำอะไร กำลังเปลี่ยนให้จะเอาไหมเนี่ย โอ้ด่าแม่พี่แต่ไม่ให้แล้วนะไปแล้วจะเอาก็โอนเพิ่มอีกสิบบาท เอาโอ้โหไม่ไม่ไม่มีก็เอาแต่รหัสบนไปแล้วกัน อีกสิบบาทให้รหัสล่างด้วย งั้นงั้นสิบบาทไม่ต้องเอาก็ได้แลกเปลี่ยนทำอย่างอื่นแทน เคยเคยดูรายการไม่หมดหนี้ไหม เคยดูไหมเคยดูไหมเอาไปแล้วนะไม่ตอบอ่ะ เคยดูรายการไม่หมดหนี้ไหม เอาเคยดูไหมเนี่ยรายการไม่หมดหนี้น่ะถ้าเกิดว่าคุณร้องเพลงชนะคุณก็จะได้ปลดหนี้ทันทีแถมเงินรางวัลด้วยร้องหนึ่งซิงเกิลเดี๋ยวคืนเงินให้เอาไม่เอาไปแล้วนะ เอาร้องหนึ่งเพลงเดี๋ยวคืนเงินให้เร็ว เอาเพลงช้างก็ได้ เอาไปแล้วนะงั้นตัดหัวล้อตลกขำเหรอ โอ้รออยู่นะเนี่ยคนอื่นเขาจะซื้อขายต่อเนี่ย อ้าวเงียบ
เปล่า
โอเคงั้นคามุยแล้วนะไม่ร้องเพลงคามุยแล้วนะถ้าไม่ร้องเพลงอ่ะ
เราไม่เป็น
อ่ะถ้าเกิดไม่ร้องก็ไม่คืนเงินให้อ่ะเอาไหมไม่เอางั้นไปแล้วนะงั้นอ่ะ
เอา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 
ร้องเพลงอะไรก็ได้มาเดี๋ยวจะคืนเงินให้แล้วให้ให้เวลาสามสิบวิไม่ร้องจะบล็อกแล้วนะ
โอ้ยผมร้องไม่เป็นอ่ะ
โอเคบายบายจุบุคามุย เอาอีก มันตัดสายก่อนเพื่อนๆ
อ่ะทุกคนครับก็เราก็ได้ทำการโอนเงินคืนให้กับน้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสองเท่าจากเงินที่เราได้เงินจากน้องมานะครับทุกคนครับมาเดี๋ยวเรามาดูอีกสักเคสแล้วกันนะที่เราคุยค้างไว้นะก็คือไอ้น้องคนนี้ที่มันส่งเงี้ยไว้มาให้เรานะทุกคนเอาไปขายให้พ่อมึงนะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปบอร์ดของ Global Go Board เหรอข้อความที่คุณคัดลอกจะบันทึกไว้ที่นี่อะไรของมึงวะเนี่ย
ของมึง
เมียเด็กแบบงงๆเนาะเมียเด็กงงๆนะเอาเดี๋ยวไปเฉลยดีกว่าไปเฉลยดีกว่าไป
ฮัลโหล น้องโดนโกงร้อยยี่สิบบาทหรือเปล่า
อะไร
น้องโดนโกงหรือเปล่าอยากได้เงินคืนไหม
อยากได้ครับอยากได้
เอาพัดลมออกให้หน่อย
ออกเลยเนี่ย
ทำไมโง่จังเลยโอนมาทำไมร้อยยี่สิบบาท โดนโกงนะโดนโกง
ฮัลโหลน้องชื่ออะไรครับ
อะไร
น้องชื่ออะไรครับ
ทำไมล่ะ
ก็ถามชื่อดูไงชื่ออะไรจะได้โอนเงินคืนให้
เพื่อนรักครับ
อ่ะพี่รักเหรอพี่แก๊สนะพี่แก๊สพี่แก๊ส รู้จักพี่แก๊สไหม
รู้จักครับ
บอกมันร้องเพลงให้ฟังก่อน
ร้องเพลงให้ฟังก่อนเร็วเนี่ยคือพี่กำลังมาแกล้งคนครับพี่ไม่ได้โกงนะเดี๋ยวพี่จะคืนเงินให้พอดีพี่ทำคลิปแกล้งคนทำคลิปโกงเงินคนครับ
พี่แกมาคนพี่แกมาโกงแชมป์อ่ะเป็นไปเปล่า
น้องชื่อแชมป์ใช่ไหมน้องแชมป์ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
อ้าวทำไมพี่มาโกงอ่ะ
ร้องร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องร้องเพลงร้องเพลงให้ฟังหน่อยเอาเพลงเอาเพลงเอาเพลงนี้เอาเพลงนี้
อย่าบอกนะเพจเพจพี่เหรอเพจพี่เหรอ
ใช่เพจพี่กันเองพี่ก็ทำขึ้นมาเองทำมาโกงคน
เราไม่เป็น
ร้องเพลงอะไรก็ได้เร็วหนึ่งเพลงเร็วตื่นเต้นเหรอไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรอ่ะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องอ่ะน้องนะครับเดี๋ยวพี่แกจะคืนเงินให้น้องแชมป์สองเท่าจากที่น้องแชมป์โอนมาก็คือน้องแชมป์โดนโกงไปทั้งหมดสองร้อยยี่สิบบาทที่โอนมาใช่ไหมครับพี่แกจะโอนให้สี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับ
ฮะ
โอเคไหม
เออครับ
เป็นรางวัลให้เป็นรางวัลให้ที่ถูกโกงเมื่อกี้ที่ถูกพี่ด่าด้วยที่หลังน้องแชมป์ต้องระวังนะครับเวลาไปโอนเงินหรือเวลาซื้อขาย ไอ ดีอ่ะถ้าเราไม่เห็นหน้าคนซื้อคนขายเนี่ยอย่าโอนเงินเด็ดขาดไม่ว่าเขาจะดังหรือเขาจะไม่ดังเข้าใจไหม
ครับ
ครับต้องระวังนะครับห้ามโอนเงินให้ใครเด็ดขาดเลยซื้อขาย ไอ ดี เนี่ยต้องระวังเข้าใจไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกแจมแจมเห็นพี่แก๊สบอกว่าพี่แก๊สท่านรู้จักไง
พี่รู้จักก็ไม่ได้ใครจะพูดว่ารู้จักก็ไม่ได้ใครจะแชร์ก็ห้ามห้ามโอนห้ามซื้อทุกวันนี้คนดังๆคนที่เขาโกงก็มีครับน้องแชมป์น้องแชมป์อายุเท่าไหร่
สิบสองครับขึ้นสิบสอง
สิบสองใช่ไหมครับเออน้องแชมป์ต้องระวังนะครับห้ามเด็ดขาดเลยใครจะซื้อจะขายใครจะดังใครจะไม่ดังก็ก็ห้ามสนห้ามซื้อถ้าไม่รู้จักไม่เห็นหน้ามันจริงๆมันไม่วิดีโอคอลมาเห็นหน้าจริงๆอ่ะแคปหน้ามันไว้ถ้าไม่ได้เห็นหน้าห้ามซื้อโอเคไหมโอเคครับสวัสดีครับทุกคนครับก็นี่น่าจะเป็นเคสในวันนี้ที่เราทำปฏิบัติการสร้างเพจขึ้นมาโกงเงินน้องๆนะครับทุกคนนะเพื่อที่จะได้ให้น้องๆเห็นว่ากลโกงแล้วก็วิธีการโกงเนี่ยมันมีวิธีการยังไงบ้างนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราก็จะโอนเงินคืนน้องๆทั้งหมดทุกคนสองเท่านะครับทุกคนครับก็อ่ะยังไงสำหรับคลิปนี้พี่ก็เชื่อว่าน่าจะสนุกสนานกันประมาณหนึ่งแล้วก็ได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้วิธีการแล้วก็กลโกงต่างๆนะครับน้องๆครับก็ลองเอาไปดูเพื่อเป็นประสบการณ์นะนะครับทุกคนครับก็เอาอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กด
ครับ
subscribe นะครับช่อง YouTube Facebook ไอ จี TikTok นะฮะแล้วก็วันนี้แก๊ง X2 ของเราทีมงานเราทุกคนนะฮะก็มาทำคลิปอีก อี พี หนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันใครชอบ อี พี นี้ใครชอบคลิปนี้ใครอยากให้มีอีกอย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กับคลิปของพวกเราด้วยนะครับทุกคนนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ สองสามโอเคสองสองหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดสามสองห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดโอเคห้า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  ห้าห้า ค้างไว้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 นิ่งไว้นิ่งไว้ห้านิ่งไว้สามสองหนึ่งโอเค